สวัสดียามค่ำๆแลงๆพี่น้อง มื้อนี้ป้าไพเอาบรรยากาศบรรยากาศตอนค่ำๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ ตะเว็นจะตกดินเนาะค่ะ ท่ามกลางธรรมชาติเสียงกบเสียงเขียดกับพี่น้อง มื้อนี้ป้าไพออกมาอยู่สวนเนาะค่ะ ฝนตกดีโพดพี่น้องเอ้ยกรีดบ่เป็นเวลาเวลาแล้ว กรีดตอนแลงก็หยอดค่ำๆเอาแต่โอกาสเนาะค่ะเนาะ ถ้าจะกรีดยามมาคืนก็ ฝนไล่พี่น้องเอ้ย ตีสองตีสามมาฝนไล่ ตีสองตีสามตีสี่ฝนไล่ ก็เลยมากรีดยามมื้อแลง นี่แหละเนาะชีวิต ชาวสวนยางก็ได้พี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากค่ะเสียงเขียดเสียง เขียดจะหน้าห้องเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนเย็นๆ บรรยากาศยามค่ำๆค่ะพี่น้อง ค่ะก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ป้าไพก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อฝากช่องป้าไพนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ